สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในฝึกงาน The Series อี พี ที่ สาม ที่ Udefined Tech Academy ค่ะ ค่ะ ก็ในตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงเดือนที่ สาม ของการฝึกงานของแทนกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าในเดือนนี้เนี่ยแทนได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรบ้าง แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากงานที่ทำกันบ้างค่ะ มาในส่วนของงานที่ได้รับมอบหมายกันเลยนะคะค่ะ ก็ในเดือนนี้เนี่ยก็จะได้ลองใช้ Excel ในการจัดการข้อมูลของบริษัทค่ะ แล้วก็ได้ทำโปสเตอร์ Gift Voucher เนี่ยเป็นโปรโมชั่นสำหรับแจกผู้ผู้ปกครองสำหรับไปออกบูธงานวันเด็กค่ะ บูธอันนี้เนี่ยก็จะบูธงานนี้เนี่ยก็จะเป็นบูธงานวันเด็กที่โรงเรียนวิชัยค่ะ ก็จะในส่วนของ voucher ตัวนี้เนี่ยก็จะไปเป็นรางวัลให้กับผู้ปกครองเนื่องในวันเด็กค่ะ แล้วก็มีทำโปสเตอร์รางรางวัล Summer Camp สำหรับวันเด็กค่ะ นอกจาก Gift Voucher ที่เป็นของโปรโมชั่นแจกคอเรียนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Summer Camp ด้วยค่ะ แล้วก็ไปสำรวจ At Curve แล้วก็โรงเรียนมงฟอร์ตประถม แล้วก็โรงเรียนพระฤทัยเนี่ยเพื่อนำข้อมูลลงพื้นที่เนี่ยจริงเพื่อไปเก็บข้อมูลแล้วก็นำมาวิเคราะห์เป็นในส่วนของวิเคราะห์ Time Matrix ค่ะ แล้วก็มาอัปเดต Time Sheet การใน Time Sheet การทำงานของทุกคนในออฟฟิศค่ะ แล้วก็ทำโปสเตอร์ของสถาบันที่เป็นโปสเตอร์ขนาดติดป้ายเสาไฟ แล้วก็โปสเตอร์ไวนิลที่ติดหน้าออฟฟิศค่ะ คิด storyboard สำหรับสัมภาษณ์คุณครูค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ storyboard ไปสัมภาษณ์ครูที่ไปเวิร์กช็อป coding ในโครงการของ Road to Global Coding ค่ะ ก็จะเป็นอย่างเดินทางไปเวิร์กช็อปที่ลำปางเนี่ยเราก็จะมีการคิดสคริปต์แล้วก็บทสัมภาษณ์ storyboard เนี่ยไปสัมภาษณ์คุณครูแล้วก็สัมภาษณ์นักเรียนค่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรียนรู้การลงโพสต์ล่วงหน้าของ Facebook ไอ จี LINE TikTok แล้วก็ Short ค่ะ หา ref ทำคอนเทนต์ลง ไอ จี แล้วก็ตั้งเวลาโพสต์ไว้ล่วงหน้าค่ะ มีสอนทำ graphic design แล้วก็ตัดต่อให้กับนักเรียนค่ะ อบรม Aging Society Changemaker ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไปมีการอบรมแล้วก็ได้มีการเวิร์กช็อปทำกิจกรรมในงานนี้ด้วยค่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำ Flowchart Customer Journey ทำวิเคราะห์ SWOT Marketing Funnel ค่ะ แล้วก็จะมี train งานนักศึกษาฝึกงานค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตต่อไปที่มา ตอนนี้เนี่ยน้องกำลัง on job training อยู่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีให้น้องลอง ตัดคลิปสัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็ลองทำกราฟิก ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของงานที่ได้รับมอบหมายของแทนในเดือนนี้ค่ะ ค่ะ ก็มาดูในส่วนของข้อคิดแล้วก็ความรู้ที่ได้จากการทำงานในหนึ่งเดือนนี้ค่ะในส่วนของเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการพูดคุยสื่อสารค่ะอย่างการพูดคุยกับผู้ปกครองอย่างการไปออกบูธที่โรงเรียนวิชาเนี่ยเรื่องการเสียงหรือว่าการพูดคุยสื่อสารให้เข้าใจเกี่ยวกับคอร์สเรียนค่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการไปดูสถานที่จริงก่อนออกบูธค่ะอย่างการไปออกบูธในแต่ละที่เนี่ยเราก็จะไป ลงพื้นที่จริงก่อนหนึ่งวันค่ะ เพื่อเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ดูว่าสถานที่เนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมให้เรา มีอุปกรณ์อะไรเอื้ออำนวยให้เราบ้างแล้วเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างค่ะอย่างโรงเรียนนั้นอาจจะไม่มีปลั๊กพ่วงอาจสายอาจจะมาไม่ถึงเนี่ยเราก็จะเตรียมปลั๊กพ่วงไปหรือว่าถ้าเขามีโต๊ะให้แล้วเนี่ยเราก็ ไม่ต้องเตรียมไปค่ะ หรือว่าถ้าเขาไม่มีเนี่ยเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในส่วนของเราไปด้วยค่ะ แล้วก็มีอย่างเรียนรู้การโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียอย่างการตั้งเวลาโพสต์คอนเทนต์ค่ะ แล้วก็ มีในเรื่องของการทำคอนเทนต์แล้วก็หาไอเดีย ต่างๆเนี่ยให้คอนเทนต์ของเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเรื่องที่ได้เรียนรู้คือเรื่องอย่างการไปงานอบรม Change Make Aging Society Change Maker ค่ะ ก็จะเป็นได้ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วก็ทำให้เราในงานเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับ ผู้สูงอายุอย่างแบบเขามีพฤติกรรมยังไง แล้วก็ความต้องการของ ผู้สูงอายุเนี่ยต้องการอะไรไปบ้างค่ะ เพื่อที่เราจะจะนำมาวิเคราะห์แล้วก็คิดกลยุทธ์เนี่ยเพื่อไป ตอบโจทย์ตรง pain point ตรงนั้นของเขาค่ะ แล้วก็ อย่างต่อมาเนี่ยก็จะเป็นของการ present ค่ะ อย่างเรื่องการสื่อสาร เพราะว่าในงานนั้นน่ะหลังจากที่เราทำเวิร์กช็อปเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ไป present ในเรื่องในส่วนของข้อมูลที่เราได้รับมาแล้วก็เวิร์กช็อปเนี่ยว่าเราอ่ะจะทำค่ะในเรื่องของการ present ค่ะหลังจากการทำเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะมีการ present ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการกล้าแสดงออกค่ะ อย่างการพูดคุยหรือว่าการใช้น้ำเสียง ในการ present ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวแล้วก็ข้อคิดที่แทนได้เรียนรู้จากเดือนนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเด็กฝึกงาน The Series ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ